เรามาฟังอานุภาพหลวงปู่วัดปากน้ำ ภาษีเจริญกันจากตอน อุปัฏฐากพระต้นธาตุโดยลุงหลอมและปูผง กราบนมัสการเด็กหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงค่ะ ลูก องุ่นสุขเจริญ นี่ นางุ่นนะ เป็นลูกหลานทางสายเลือดแท้ๆของหลวงปู่ ซึ่งจะมาเล่าเรื่องราวหลวงปู่ที่ลุงหลอมเล่าให้ลูกฟังต่อค่ะ อยากฟังไหม นี่ นี่อย่างนางุ่นจ้ะ ถือจ้ะ นี่ลุงหลอมโอ้ดูท่านยังแข็งแรงนะ เป็นหนุ่มรอบสามแล้วเนี่ย อืมแข็งแรงมากมีบุญมาก ถือเจ้าลุงหลอมท่านยัง ดูแข็งแรงสดชื่นเบิกบานนะ อืม ลุงหลอมเนี่ยจะดู เห็น นั่งหุ่นทีไรก็ เหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนยังเด็กๆอยู่ <laughs> อย่าไปเที่ยวบ้านโน้นบ้านนี้ท่านจะเตือนนะ บ่อยๆ ต้องรู้จักรักนวลสงวนตัวบ้าง นางเงินบอกเอาเอาไปโตไปทั้ง นางเงินจะเจ็ดสิบแล้ว ท่านเป็นห่วง คือท่านคุ้นเคยกับยุคสมัยที่มนุษย์ยังไม่เสื่อมจากศีลธรรม นี่เนาะ <laughs> และเห็นมาตั้งแต่เกิดอย่างเงี้ย ยังไงก็เห็นเป็นเด็กตลอดนี่นะ <laughs> และจะลุงหลอมทำนาล่มจมแล้ว ต่อจากเมื่อวานนะจ๊ะ ก็เลยมาบวชที่วัดสองพี่น้องอีกที พอบวชเสร็จก็ไปกราบหลวงปู่ซึ่งหลวงปู่ก็ถามว่า เออ บวชครั้งนี้หมดเงินไปเท่าไหร่ ยุคนู้นนะจ๊ะ ลุงหลอมตอบว่าประมาณ หกเจ็ดพัน บาทครับ ยุคนั้นนะจ๊ะ ซึ่งหลวงปู่ฟังแล้วก็ตอบกลับมาว่าเออ หมดไปตั้งหกเจ็ดพัน อยู่ให้มันคุ้มเงินหน่อย ซึ่งก็แปลกมากค่ะ แทนที่หลวงปู่จะพูดว่าบวชตลอดชีวิต ท่านก็ไม่พูด เพราะเหมือนท่านจะรู้ว่าลุงหลอมจะบวชอยู่ไม่ได้นาน ซึ่งก็จริงๆค่ะลุงหลอมบวชได้แค่สองปี ก็สึกมาอีก จากนั้นก็ ลุงหลอมตัดสินใจจะไปเป็นเศรษฐี ไปทำงานที่ภาคใต้ จึงได้ไปหาป้าดา ซึ่งเป็นพี่สาวแท้ๆของหลวงปู่ อยู่ที่วัดปากน้ำ ภาษีเจริญ ได้บอกให้ป้าดาช่วยพูดกับหลวงปู่ให้หน่อยว่า ที่มาเนี่ย จะขอยืมเงินหลวงปู่สักห้าร้อย เป็นค่าเดินทางไปจังหวัดสงขลา ซึ่งพอหลวงปู่รู้ดังนั้น ท่านก็ดุและสอนลุงหลอมเป็นการใหญ่ว่า ไอ้เงินน่ะ มึงอย่าคิดว่ากูมีนะ ที่มีอยู่เนี่ยเขาทำบุญทำทานมาทั้งนั้นแหละ ของกูเองไม่มี จากนั้นหลวงปู่ท่านก็เล่าชีวิตท่านในสมัยที่ยังไม่บวชให้ฟัง เพื่อเป็นการสอนลุงหลอมว่า กูนะ ตั้งแต่รุ่นหนุ่ม คนให้เงินมาหนึ่งช่าง หนึ่งช่างเท่าไหร่อาจารย์ แปดสิบบาทสมัยก่อนเนาะ ก็เอาเงินมาเป็นทุนซื้อข้าว ล่องข้าว ล่องเรือขายข้าวเลยจ้ะ จนกระทั่งช่างหนึ่งมันเงาะช่างหนึ่งนะงอกเงยขึ้น จึงขยับขยายซื้อเรือได้อีกลำหนึ่ง คนสมัยก่อนเขามีบุญ เขามีแก้วสารพัดนึก จะนึกอะไรก็ได้ แต่สมัยนี้แก้วสารพัดนึกไม่มีแล้ว ไอ้เงินทองนี่แหละ ที่จะแทนแก้วสารพัดนึกได้ และถ้ามีเงินมีทองก็ให้รู้จักรักษา อย่าดูถูกเห็นว่าเฟืองหนึ่งสลึงหนึ่งเป็นของไม่มีค่า ซึ่งขณะหลวงปู่สอนลุงหลอมไปเนี่ย ลุงหลอมก็นั่งร้องไห้ไปค่ะ ซึ้ง จนสุดท้ายลุงหลอมก็ลุกหนี พางลำพึงในใจว่า จะไม่เอาเงินแล้ว มาขอยืมมึงแค่นี้ ทั้งด่าทั้งสอนเลย ไม่เอาแล้ว เงินแค่นี้ แทนที่จะได้เงิน <laughs> แต่หลวงปู่ท่านก็ใจดีค่ะ เห็นลุงหลอมลุกหนีไปก็ ไปบอกให้ป้าดาเดินเอาเงินมาให้ลุงหลอมห้าร้อยบาทจริงๆโอ้สุดคุ้มนะลุงหลอม <laughs> ต้องกลับไปอีกทีหนึ่งนะ <laughs> อย่างนี้ต้องเจออีกยกนะ <laughs> แต่หลวงพ่อคะ ลุงหลอมบอกว่าการสอนของหลวงปู่ครั้งนี้ ได้ผลมาก เพราะลุงหลอม ใช้ไปตลอดชีวิต ใช้คำสั่งสอนที่พระเดชคุณหลวงปู่ ประทานโอวาทให้นะจ๊ะไปตลอดชีวิตโดยลุงหลอมบอกว่า ตั้งแต่ถูกสอนครั้งนั้น จำแม่นมาก แต่ทำให้ลุงน่ะกลายเป็นคนมัธยัสถ์ตั้งแต่บัดนั้น จนความประหยัดและรู้จักใช้เงินของลุงหลอม รู้ไปทั่ว อำเภอสองพี่น้อง เพราะเมื่อลุงหาเงินได้ก็ไม่เที่ยว ไม่กินฟุ่มเฟือย ซื้อของมาก็เก็บรักษา เสียหายก็ซ่อมแซม จนสามารถใช้ได้นานๆ จนทำให้ลุงหลอมสามารถเก็บหอมรอมริบจนมีเงินสี่แสนบาท เอาดอกผลมาทำบุญ และก็ตอนนี้ ทำพินัยกรรมไว้ ถวายหลวงพ่อธรรมชโย สาธุเจ้า เพื่อสร้างอนุสรณ์สถานหลวงปู่วัดปากน้ำ ก็ไปสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะจ๊ะ อนุโมทนาสาธุกับลุงหลอมด้วยจ้าสาธุสาธุสาธุ โอ้ นี่โชคดีมากเนาะ ได้รับมรดก <laughs> ของลุงหลอมเนี่ยนะ ซึ่งเป็นมรดกตกทอดมาจากห้าร้อยนั่นแหละ ร้อยบาท แล้วก็เอามาสร้างอนุสรณ์สถานหลวงปู่ ในเส้นทางมหาปุญญาจารย์เองเลยจ้ะอาแบ่งบุญให้นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกคนละนิดนิด <laughs> อยากได้เน้นๆตั้งทำเอง ตั้งมาปลูกดอกดาวรวยเนาะ หลังจากลุงหลอมไปทำงานที่ภาคใต้สองปี ก็กะว่าจะไปทำงานต่อที่มาเลเซีย ในยุคนั้นนะจ๊ะ แต่เนื่องจากแม่ของลุงหลอมไม่ให้ไป จึงทำให้ลุงหลอมต้องกลับไปอยู่ที่อำเภอสองพี่น้อง จนกระทั่งปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งก็เป็นช่วงที่หลวงปู่ท่านอาพาธ ทำให้น้องชายและหลานหลวงปู่ได้มาช่วยกันดูแลอุปถัมภ์ ทั้งน้องชายกับหลวงปู่และหลานหลวงปู่นะจ๊ะตามทันไหมจ๊ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือลุงหลอม สาธุจ้ะ ลุงหลอมบอกว่ามีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่อุปถากหลวงปู่อยู่ เกิดรู้สึกเบื่อ อยากกลับบ้าน เพราะงานมันซ้ำซากจำเจ อยู่ไหนก็ซ้ำซากจำเจนั่นน่ะลุงหลอม คือตอนนั้นท่านคงยัง รู้จักหลวงปู่ในระดับหนึ่งเนาะในฐานะเป็นหลานนั่น ซึ่งพอคิดยังไม่ทันข้ามวัน หลวงปู่ท่านก็พูดลอยๆ ให้ลุงหลอมและอุปถากคนอื่นได้ยินว่า เออ พวกมึงมาพยาบาลกูเนี่ย มึงไปพยาบาลพระสักเก้าองค์สิบองค์นี่นะ บุญยังไม่เท่าพยาบาลกูหรอก นี่เนาะ คือท่านพูดให้ พอที่จะเข้าใจได้ ท่านก็เลยพูด ในระดับขนาดนี้จ้ะ คงต้องครูวิทยาต้องขยายความแล้วถึงจะเยอะ เก้าองค์สิบองค์แล้วก็ บุญยังไม่เท่าพยาบาลกูหรอก พอลุงหลอมฟังนั้นก็ใจฟูเลย คือพระเดชคุณหลวงปู่ท่านรู้ว่าถ้าพูดแค่นี้ก็ฟูแล้ว เก้าองค์สิบองค์ <laughs> เรื่องนี้ฟูยากก็ต้องขยาย ก็ใจฟูคิดได้ รู้สึกว่าตัวเองน่ะเป็นคนโชคดี เกิดปิติมีเรี่ยวมีแรง หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ นี่นางหุ่นไล่ฟังเนาะ มีปิติ นับจากนั้นก็ไม่เคยคิดเบื่อหรือท้อแท้ที่จะดูแลท่านอีกเลย นี่เนาะ ซึ่งเรื่องนี้ปู่ผง ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้องชายของหลวงปู่ ที่เป็นอุปถากคนสำคัญอีกคนหนึ่ง ตอนนี้ท่านก็สิ้นไปแล้วนะจ๊ะ สาธุจ้ะ ปู่ผงได้เล่าให้ลูกฟังว่า ช่วงนั้นสบายๆคือช่วงหลวงปู่สบายๆจ้ะ ท่านก็จะออกมานั่งเก้าอี้หวายคุยกับปู่ผงว่า ไอ้ผง ที่พวกมึงมาพยาบาลกูน่ะ พวกมึงเบื่อกันไหม เบื่อกันไหม ไม่อ่านซ้ำ <laughs> แล้วตอบแทนปู่ผงหมดเลย <laughs> ปู่ผงก็ตอบไปว่า อ่าถูกต้องจ้ะ <laughs> แล้วปู่ท่านก็พูดต่อว่าที่พวกมึงพยาบาลกูน่ะ มึงรู้ไหม ว่ามันดีร้อยดีพันแล้วนะ ดีร้อยดีพันแล้วนะ มึงรู้ไหมว่ามันดีร้อยดีพันแล้วนะ ที่มึงปฏิบัติกูเนี่ย มึงปฏิบัติพระอื่นสิบองค์ ยังไม่เท่าปฏิบัติกูองค์หนึ่งหรอก นี่ตามทันไหมจ๊ะ พอถ้าพูดเยอะกว่านี้ก็เดี๋ยวก็มาเข้าใจ เหมือนท่าน ทดลองเคยพูดเยอะให้ลุงเป่งฟังอ่ะ เออเป่ง เดี๋ยวจะนิมนต์พระ <laughs> จำตัวเลขไม่ค่อยได้แล้วมันนานแล้ว แต่เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านหรือไงจำไม่ได้แล้วเลย ลุงเป่งก็มองหาตรงไหน จะไม่ให้พรหรอกเอ็งเตรียมอธิษฐานนี่ดิ <laughs> นี่แค่สิบองค์นะ <laughs> ตอนนั้นแม่ชีถนอมก็นั่งอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย แม่ชีถนอมนี่ท่านเป็นแม่ชีที่เข้าถึง พระธรรมกายถึงวิชาธรรมกาย ยุคเดียวกับคุณยายของเราเนี่ยจ้ะ หลวงปู่จึงให้ไปดูว่า ผู้ปฏิบัติหลวงปู่ตายแล้วจะไปไหน โดยบอกว่าเอา ดูให้เขาหน่อยสิ บุญที่เขาดูแล พระต้นธาตุเขาได้บุญกันยังไง นี่ แม่ชีถนอมก็นั่งเก้าที่ดูอยู่พักหนึ่งแล้วก็ตอบ สั้นๆว่า พอที่ผู้ฟังจะเข้าใจ คนปฏิบัติหลวงพ่อต้องขึ้นสวรรค์เจ้าค่ะ พอก่อนนั้นก็ไม่รู้เรื่องเลย อย่างน้อยก็ดาวดึงส์ นี่พูดย่อๆสั้นๆอย่างนี้นะ นี่ดูแลพระต้นธาตุเนี่ย คือพูดเฉพาะกระซิบ ก็ไม่ได้คิดว่าจะไปทั่วโลกนี้นะ คือพระต้นธาตุคือ ธาตุดินน้ำลมไฟวิญญาณอากาศ อาสาไปเลย สาวจาก สมมติสาวจากเราในปลายธาตุ สาวไปถึงกลางธาตุ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ สาวจากกลางธาตุก็ ไปถึง จะต้นแหล่งนูน มากมายและเป็นพระ เป็นพระจ้ะ แปลว่าเลยเทวดาผมรูปผม เลยขึ้นไป จากพาดโปรด เลยก็ไปเรื่อยๆเลย ไปถึงภาคปราบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยๆ อย่างนี้จะได้บุญแค่ สิบองค์ได้ไงเนาะ แต่พูดพอให้เข้าใจเพราะขนาดอยู่ใกล้ๆยังยังไปดูหนังกลางแปลง ยังไม่รู้รสก่อยรสเค็ม ว่ากำลังอยู่ใกล้อะไรเนี่ยณช่วงเวลานั้นนะจ๊ะแต่มารู้ซึ้งภายหลังจากหลวงปู่มาอยู่แล้ว เนี่ยจะเป็นนะจะอีเนาะ สุดท้ายนี้เรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่ที่แฝงอยู่ในอัตตชีวประวัติของลุงหลอมและปู่ผง ยังมีอีกมากค่ะ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ